ถึงมีหมอนวดกันบ่ เออ ไอ้เขาปั้นก็นอนเอดเลดนั่นบ่ โอ้ย อิวปั้นถึงบ่มีหมอนวดมันประจำโตเฮ้ย มีช่างเสริมสวยประจำโต
เอามันบ่แม่นแม่มันขาแรง
แหมมกสมองบ่แม่
บ่เห็นแล้ว
มกแล้ว
ว่าโต
ไอ้เขาปั้นก็นอนเฝ้าแล้วเนี่ยนะ อุ้ยเมียวเมียวหลังคากูน่ะ เมียวเมียวนี่เด้อ
หาน้ำตารางมันเฮียนยาบ่เห็นมันจัก
อ๋ออยู่หลังคาผมไปเบิ่งกันน่ะ
ไปหาหลังคาก็บ่มี
เรื่องมันเศร้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เคยสัญญากันไว้กับผู้สาวอยู่เถียงนา บอก10 ปีก็สิท่า20 ปีก็ยังสิท่า บาดว่าเธอกลับมา ห้าขวบมึงเอ้ย แม่ดอกสะเลเตเจ้าลืมแล้วบอกความหลัง สองเฮายังเคยลอยยองกันอยู่ใต้ห่มม่วง บัดนี้บ่มีอีกแล้วแก้วตาและคำแพงคนดีของอายเจ้าไปลีอยู่ใสหรือถิ่มอายไปแล้วแมนบอ เที่ยงนาห่างยังท่าเจ้าอยู่ขี่ควายบักตูเจ้าลืมแล้วบอ ฝนตกมาน้ำตาไหล เจ้าจากไปบ่คืนย้อนกลับมายังบ่ทันได้บอกลาสั่งกล่าวนางกะฟ้าวหอบของออกจากบ้านหนีไปจากเดือนเลื่อนหายจนว่ากลายเป็นปีจดหมอกจดหมายก็หายเงียบไปจอย โอ้นอผู้สาวสับน้อย แล้วเจ้าคือไปลอยลอย